สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ สมใจแฟนผี แมนยูปิดดีลสอยแพทริค ดอร์กู จากเลเช่ในข่าวนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บรรลุข้อตกลงทางวาจากับเลเช่เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการซื้อขายของแพทริค ดอร์กู แบ็กซ้ายดาวรุ่งของทีมชาติเดนมาร์กครับตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเมื่อวันอังคารที่ 28 มกราคมที่ผ่านมาครับโรมาโน่คอนเฟิร์มดีลดังกล่าวผ่าน X หรือทวิตนะครับพร้อมประกาศ
วลีเด็ด Here we go
ว่าดอกูจะย้ายมาร่วมก๊วนปีศาจแดงโดยค่าตัว 30 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 1,080 ล้านบาท บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆ อีก 5 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 180 ล้านบาทครับ ส่วนเรื่องสัญญากับนักเตะนั้นนะครับแมนยูเนี่ยตกลงได้มาหลายวันแล้วครับ โดยดอกูจะถือเป็นการเสริมทัพรายแรกของปีศาจแดงยุคกุนซือรูเบน อโมริม ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ